ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องพี่น้องนี่คือมาปลูกปลูกแตงปลูกถั่วพี่น้อง อ่าปลูกกันพี่น้อง ปลูกถั่วก้อนแรกครับนี่ ถั่วฝักยาว กี่ยาวมายาวเลยดิ ปลูกมาแล้ว เลยปลูกเลย ตัวพี่น้อง ปลูกเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องนี่ หมกแตง นี่บักทั่วพี่น้องเรียบร้อยพี่น้องปลูกเรียบร้อยแล้วครับ เราสิมาอัปเดต ยามมันเกิดให้เบิ่งได้พี่น้อง ติดตามไปเด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวแซม น้องปิว Channel พี่น้อง อันนี้ก็ มาอัปเดตถั่วนะพี่น้อง ถั่วฝักยาวพี่น้อง ข้างหลังเราก็เป็น แตงกวาพี่น้อง ปลูกแตงนำปลูกแตงปลูกถั่วนำพี่น้อง อันนี้เราก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้เพิ่งจะได้ประมาณเจ็ดมื้อได้พี่น้อง หรือหนึ่งสัปดาห์พี่น้องเจ็ดวันพี่น้อง ถั่วฝักยาวพี่น้อง นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวเด้อพี่น้องในประมาณเจ็ดมื้อนะครับ หรือหนึ่งสัปดาห์พี่น้อง ก็ จะประมาณนี้ครับ นี่คือ ที่มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลูกแบบง่ายๆพี่น้อง ปลูกถั่วฝักยาววิธีแบบง่ายๆแบบบ้านๆ บ่ได้ลงทุนหยังหลายครับ ท่านใดที่ มีความรู้ทางการปลูกถั่วปลูกแตงก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับว่า เราต้องดูแลรักษาเพิ่นแบบใด รดน้ำให้ปุ๋ยเพิ่นแบบใด พี่น้องก็ ช่วยคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาว พี่น้องเพิ่นได้ประมาณเจ็ดมื้อแล้วครับ ต่อไปนี้จากนี้ก็เป็น เป็นแตง แตงกวาพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็เจ็ดมื้อกันพี่น้องปลูกพร้อมกันนะครับ นี่พี่น้อง ระยะห่างผมก็ประมาณนี้ครับบ่ได้ห่างกันหลาย พี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับว่าเราต้องดูแลเพิ่นแบบใด นี่ผมก็เฮ็ดปลูกแบบง่ายๆแบบบ้านๆเราแบบธรรมชาติเลยพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับ เพิ่งจะได้เจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์พี่น้อง ระยะห่างเราก็ประมาณนี้ครับ ข้างๆน้ำเลยพี่น้อง จั่งรดน้ำได้ง่ายๆครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เป็นบักถั่วเราถั่วฝักยาวพี่น้องหลังก็เป็นบักแตงพี่น้องตอนนี้เราก็ได้รดน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ท่านใดที่มีความรู้ทางปลูกบักถั่วปลูกบักแตงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับว่าเราต้องใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำเพิ่นดูแลเพิ่นแบบใดวิธีใดแหน่ที่มันง่ายๆแต่ว่าผมก็เฮ็ดแบบ แบบเบื้องต้นแบบว่าแบบปลูกแบบบ้านๆแบบง่ายๆแหละพี่น้องบ่ได้อิหยังมากมายครับอันนี้ก็คือวิธีการปลูกแบบเรียบง่ายนะพี่น้องแบบบ้านๆเราอะพี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝากช่องบ่าวแซมน้องปิว Channel ให้เด้อครับพี่น้อง
ต้นฟักทองกำลังสวยๆเลยครับ หรือว่าภาษาบ้านเราก็เอิ้นบักอื้อนะพี่น้อง นี่ได้ประมาณเจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์ครับผม ต้นกำลังแตกงามเลยพี่น้อง งามๆเลย ฟักทองหรือว่าบักอื้อนะพี่น้อง ผักสวนครัว นี่คือขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ใบแมงลัก ง่ายๆคือว่าผักอีตู่นี่พี่น้องผักอีตู่บ้านเรานะครับกำลังเริ่มสิเป็นพุ่มเริ่มเป็นหยังแล้วพี่น้องกำลังงามครับ ฝากกันด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ่อกดกระดิ่งให้พร้อมด้วยพี่น้อง ฝากช่องบ่าวแซมน้องเพียว Channel ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ